สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแบ่งปันในเรื่องของการขอพรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันดับแรกถ้าเราเชื่อว่า พระแม่ธรณีท่านมีอยู่จริงนะคะถ้าเราขอพรท่านจะสมปรารถนานะเพราะพี่เคยขอพรท่านหลายอย่างก็ได้สมปรารถนาแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราทำผิดทำถูกต่อท่านมากี่ครั้งนะอยู่ในพื้นแผ่นดินของท่านเนี่ย ให้เราตั้งจิตอธิษฐานว่าต้องนะโมตัสสะสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กรรมใดๆที่ ตัวเราเองเนี่ยเคยทำผิดต่อตัวเอง ที่ด่าว่าที่พูดไม่ดีกับตัวเอง ให้เราตั้งจิตอธิษฐานขอโทษตัวเองนะคะแล้วก็จะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยกายวาจาใจอีกแล้วจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุข จะทำความดี ขอให้ลูกพ้นทุกข์แล้วก็มีปัจจัยเลี้ยงดูครอบครัวไปยังพระนิพพานด้วยเถิด กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าเคยทำผิดพลาดพลั้งต่อผู้ใดไว้หรือต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินหรือพระแม่ธรณีหรือผู้คนใดๆที่ข้าพเจ้า เคยมีผู้มีพระคุณใดๆที่เคยมาช่วยเหลือเกื้อกูลหรือ สิ่งที่ข้าพเจ้ามองไม่เห็นอาจจะเป็นเปรตสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนที่เคยช่วยเกื้อกูลข้าพเจ้าอาจจะทำบุญไม่เต็มที่ ลูกขออโหสิกรรมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิ้นขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงให้อภัยต่อขอให้เจ้ากรรมนายเวรให้อภัยลูกด้วยเถิด เพื่อยกถวาย ความดีนี้ให้กับพระพุทธเจ้าแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน หรือกรรมใดๆที่ใครๆเคยทำกับข้าพเจ้าต่อหน้าและลับหลังก็ดี ด้วยกายวาจาใจ ข้าพเจ้าก็ให้อภัยทั้งสิ้นเพื่อยกถวายพระพุทธเจ้า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงให้อภัยข้าพเจ้าด้วยเถิด นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอผลบุญที่ข้าพเจ้า เคยทำมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันนี้ หรือบุญใดๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เคยทำมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันนี้ข้าพเจ้า ขอเบิกบุญมาใช้ เพื่อใช้เป็นปัจจัยในการเลี้ยงดูตัวข้าพระเจ้าเอง ด้วยเถิด ขอให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้เงินไหลมาเทมาอย่าได้ขาดมืออย่าได้ขาดสายขอให้มีเงินเก็บเพิ่มพูนทวีคูณ สำหรับใครที่เน้นไม่เคยมีเก็บเลยนะให้เราตั้งจิตอธิษฐานว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาหาข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะเก็บ 10% เสมอ เพื่อดูแล ร่างกายของตัวเองให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรง จะใส่ใจตัวเองมากขึ้นจะรักตัวเองให้มากขึ้นจะทำความดีช่วยเหลือสังคมตั้งแต่วันนี้จนตราบสิ้นลมหายใจ ขอให้ใครได้เห็นคลิปนี้ จงมาร่วมอนุโมทนาสาธุ แล้วก็แก้กรรมให้กับตัวเองกับข้าพเจ้าด้วยเถิดขอให้เขาทุกคนได้เห็นคลิปนี้ ให้เขาพ้นทุกข์ขอให้เขามีความสุข ถ้ามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ถ้าทุกข์ใจอยู่ก็ขอให้หายทุกข์ใจ ขอให้มีสมองอัจฉริยะ มีสมองเศรษฐี สมองเงินล้าน มีวาจาประกาศสิทธิ์ มีหน้าท้องแบนราบ มีหุ่นดี สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง มีผิวพรรณที่ผ่องใส มีออร่า แล้วก็ขอให้มือของทุกคนที่ได้มาเห็นคลิปนี้เป็นมือวิเศษที่มือสามารถแต่จับสิ่งใดก็ขอให้ทุกคนได้สมปรารถนา ไม่ว่าเขาไปพูดคำว่าขอบคุณบอกรักสิ่งใดไว้ เขาจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ลูกศิษย์ข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญสาธุสาธุ